เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ เหมาะสร้างบ้านอยู่อาศัยปลูกบ้านสวนนะครับผมปลูกพืชสวนหรือทำรีสอร์ททำโฮมสเตย์ก็ได้ผมตัวที่ดินอยู่บนเนินนะครับบนที่สูง น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับผม เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับที่แปลงนี้นะครับผม เนื้อที่สามไร่สองงานกับอีกสี่สิบสองตารางวานะครับ ในราคาไร่ละ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมพิกัดที่ดินนะครับอยู่ตำบล ตูมนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเป็นที่ดินสวยๆนะครับ ห่างถนนสายหลักเส้นสามศูนย์สี่เพียงแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมห่างคลองส่งน้ำลำพระเพลิงสี่กิโลเมตรนะครับ ห่างตลาดปักธงชัยแค่สิบกิโลเมตรนะครับผม ห่างเขื่อนลำพระเพลิงสิบสองกิโลครับผมห่างตัวเมืองโคราชสี่สิบกิโลเท่านั้นนะครับผม ตัวที่ดินหน้ากว้างติดถนนถึงหกสิบหกเมตรเลยนะครับในพื้นที่เต็มไปด้วยไม้ป่าไม้มีค่ามากมายนะครับอาทิเช่นประดู่แดงไม้เต็งไม้ลังนะครับผม ตัวที่ดินชูสูงนะครับวิวบนเนินมองเห็นสวยเลยนะครับผมเหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับผมสามไร่สองงานสี่สิบสองตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ ที่ดินสวยๆ ไฟฟ้ามีแน่นอนนะผมมีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้างนะครับผมการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับติดถนนหลักเลย ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับเบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน